ถ่าย
โหบอส
สีมันไม่อายนะเว้ยมันก็แค่เนี้ย ห้ามมายุ่งกับหน้าจะดราม่าถึงชอบ
บางครั้งเขาก็ไม่อยากถ่าย
ยัดเยียดความเป็นสิวให้น้องเอิญเอิญจะอายทำไมวะแค่ถ่ายรูปมันไม่ได้มา ไม่ไปจะแอบถ่ายกับพวก
เฮ้ย80 80 80ออกไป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 
เฮ้ยแต่ว่ามันปอ
เอ้ยมัน
85ไม่ใช่หรอ
65
ไหน
พอมันมีปอสีเหลืองอ่ะ
เออขึ้นปอก็ได้ปะ
จิ๊บยังไม่กลับรถกับเขาเหรอ
ขับรถกับมึงแล้วทำไมอ่ะ
เขาไปลงสอนอตลิ่งชัน
แล้วมึงลงกับกูป่ะล่ะ
ก็ลงที่เดียวกันน่ะ
งั้นโอเค
บอสไปสายอะไรอ่ะ
กูไปกับบอสนะบ๊ายบายยักษ์
1 2 3
บอสสายอะไร
ไม่ขึ้นก็รอก่อน
1 2 3
เมื่อกี้
1 2 3
เจียวอีกอันนึงเปล่าเก็บไปกินมั่งเขาไม่ชอบ
พี่แกขนมปังปิดหน้า
เปิดเปล่า
โอ้โหโอ้โหไปดิ
คันนี้มันก็ไปได้นี่
แม่งเอาอีกแล้ว
อยากขึ้นจึงเลย กลับบ้านไปนะเว้ย
พาเที่ยวสนามหลวง ไอ้พวกทำตาเหล่ใส่กล้องอีกแล้ว
ไอ้หญิงนี่
ก็เขาทำหน้าระคายเคืองบอสอยู่ไงแล้วบอสก็จ่ายมาพอดี
แอบใส่
บอสลุงเขา
เออ เฮ้ยระวังพระ
กินแม่งก็ฟังเพลง
อันนี้ก็กินอย่างเดียว กินไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน
เฮ้ยกิฟ ไอ้
กินอย่างเดียวเลยดูดูดู
นี่จูจีจูจีกินหมดทุกอย่างเลยใช่ไหม
กินทำอะไรอ่ะ
แล้วไอ้คือให้มาอีกอันด้วย หิวมาก
จูจีหิวขนาดนั้นเลย
ได้
หิวมาก
อีกี้อย่ามาทำตาหลอนใส่กล้องสิ
นั่งตุกตุกปะล่ะ
เอ้ยว้าโหแพงอ่ะ
ตุกตุกแพงกว่าแท็กซี่60 บาทกี่คนอ่ะก็แค่คนละ
เฮ้ยตุกตุก
เนี่
10
แพงกว่า
ย 1 2 3 4คนเนี่ย
บาท
เขาอะแค่เข้าซอยอะ
เขารู้ว่าแพงแต่หมายถึงว่าเราจะต้องต่อเขาไงและอีกอย่างนะ
ลุงเคยครับ
พวกแกไม่อยากขึ้นแท็กซี่กันไม่ใช่หรอ
2 บาทได้ไหมคะ
จะไม่อยากขึ้นแท็กซี่กันไม่ใช่หรอ
แท็กซี่ปะล่ะพี่นาย
จะมีซีก็มองน้ำมูก
อีจี๊บอ่ะมึงยัง ทำให้เขาถ่ายพวกนี้ไม่ได้อะรู้ป่ะ ซูมเข้าไปอีกซูมเข้าไปอีก
ซูมได้ไหม
เห็นเนี่ยเห็นว่า
นั่งแบบนี้เหรอ
อะไรอ่ะ
โอ้ยไม่รู้มันขึ้นฝั่งไหนเนอะ
อะไร
เรามา
ตลกมากเลยเนี่ย
เออใช่
มันมีหลายฝั่ง
มันขึ้นฝั่งไหนวะ
ไปสายอะไร
เฮ้ยแต่เขาจำได้ฝั่งที่มันเป็นคลองหลอดอ่ะ
ถามเจดิเจมา
อีเจ้ นั่นน่ะผ่านบ้านเขา124อ่ะ
โอ้ยพาเราขึ้นรถไปด้วยดิ
ข้ามทำไมอ่ะกลับฝั่งนี้
กลับได้ไหม โรงเรียนอยู่แถวไหนอ่ะ
เขาไม่แน่ใจ
แล้วกูกลับมาได้ไหมเนี่ย
กลับประตูไปก็ได้ ร้อยเท่าไหร่นะ
เออแกก็ปิดได้นั่นแหละ
จะไปลงมาขุนศรีอ่ะ เราต้องไปนั่งฝั่ง
จริงเหรอ
ทำไมไปนั่งฝั่งนู้นนะ
เพราะว่าตอนเรามาทางนี้อ่ะ เราต้องกลับทางโน้น เออ
เออ
ไปดิ
ใช่เหรอ
ใช่
ถ้าแกนั่ง
ก็เห็นพวกนั้นข้ามถนนไปแล้วอ่ะ พวกไอ้นั่นน่ะ ใช่ปะล่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่ดวง เอาข้างนู้น
อยู่ตรงโน้น เปล่าไอ้เจมันก็ไปทางเดียวกับเรา
ไม่รู้นะสุ่มเอานะจ๊ะ จะกินอะไรก็ซื้อสิ หลังจากที่นั่งรถเมล์ผิดพวกเราก็คิดได้ก็คิดว่าจะกลับมาเดินฝั่งนี้กันใหม่ เราก็จะมาถ่ายคลิปกันนะจ๊ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปติดตามต่อใน น้องโบกับการกลับบ้านภาค 2